เรื่องหนึ่งที่ก็เตรียมจะใกล้ได้ดูกันเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอันนี้คือทักทายแฟนๆ
เพราะว่าไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันเริ่มมาแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวไม่ทันครับ
ปฏิทินเริ่มมาแล้วค่ะ
น้องพลยังไม่ได้ทักทายแฟนในไลฟ์เลย
เออนะ
สวัสดีแฟนๆช่องสองทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่า
พลนวัฒน์และพรีมรณิดาค่ะ
อ่าต่อไปฮะคุณน้ำตาล
คุณน้ำตาล
ตาลคุณน้ำตาลเพื่อนรัก
ขอบคุณค่ะคุณพลขอบคุณมาก
น้ำตาลเป็นไงบ้าง
น้ำตาลทักทาย
ค่ะ
ลายเซ็นเราเป็นยังไงคะปีนี้
ลายเซ็นเรายังไม่ได้ค่ะตอนนี้
มีหัวใจดาวเดิมอะไรยังไงไหม
มีหัวใจมีหัวใจให้
อ่ะไหนลองเซ็นให้กล้องดูสักหน่อยได้ไหมคะ
ตัวเล็กมันเซ็นข้ามสูงกว่า
ยาวนะ
แหม
เอ๊ะอุ้ยลายเซ็นคุณยาวอยู่นะ
อ่า
ใช่ใช่แล้ว
คุณจะเซ็นทันเขาไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเซ็นนานเดี๋ยวเซ็นทันค่ะ
ต่อให้ก่อนนี้เหรอ
ต่อให้ก่อนค่ะ
อ่ะ พูดถึงผลงานละครนับแปดหน่อยที่ถ่ายทำมาเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะสนุกมากตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้เยอะแล้วใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
คุณเป็นเจ้าของค่ายมวยคุณต้องต่อยมวยไหมครับ
เออไม่ต้องค่ะเรามีนักมวยสุดหล่อของเราอยู่แล้ว
โอ้โห
โกงอะไร
เออ
เป็นเจ้าของค่ายเขาเอาไปต่อยก็ได้เนาะเขาก็แบบคอยแบบบีบนวดนักมวย
จริงจริง ใช่เพราะเราไปถามผู้สาวเอ่อผู้สามารถมาแล้ว
อ่า
อ่า
ผู้สาวสามารถบอกว่าไม่ต้องต่อย
เราก็เชื่อเขา
เราก็เชื่อเขาเราก็โอเคค่ะใช่ขายทองไหมคะพี่
เฮ้ยเราคุณ
เป็นไงทอง
ขายขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยากมีอะไรจะขายไหมแบบว่าขายของได้เลยตอนเนี้ยกิจกงกิจการ
กิจการตอนนี้เหรอคะฝาก
ได้ฝากได้
ได้โอ้โหเขาขายกันฉ่ำ
ฝากมีบาลานซ์ด้วยนะคะฮันนี่เลมอนเนาะ
อะไรนะ
อะไรนะขออีกทีอะไรนะ
อร่อยมาก ฮันนี่เลมอนเนาะ
อันนี้เลมอน
อร่อยมากจริงเอามากินด้วย
ค่ะ
เป็นกิจการ
เป็นกิจการค่ะเป็นกิจการ
ซื้อได้ที่ไหนยังไงเราพูดเลย
ซื้อได้ทางทางอินสตาแกรมค่ะของชื่อเลยมีบาลานค่ะก็ไปติดตามได้ค่ะมีในมีหมดเลยในไปดูในอินสตาแกรมตาลก็ได้ค่ะ
เออ ชื่อ
เออ
มีแค่อย่างมีแค่น้ำเครื่องดื่มอย่างเดียวเหรอคุณมีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีสตูดิโอค่ะ
นี่คุณต้องนี่ต้องแอบอะไรให้เขาหน่อยนะเนี่ย
จริงเพื่อนที่ดีมากเอ่อมีสตูดิโอนะคะก็ชื่อว่าสตูฉันนะคะก็สามารถไปถ่ายทำได้ถ่าย เอ็ม วี ได้แล้วก็มีจิวเวลรี่นะคะ Silver Gold ค่ะฝากด้วยค่ะเขินนะเพื่อน
เออ ไม่ต้องเขินทำไมเราเราขายของไปสิ
รู้สึกว่าแบบเอ๊ะอาชีพหรือว่าไม่ใช่นักแสดงแล้ว
เฮ้ยเราต้อง
ขายของเยอะ
เออเราเราได้
มี
มาก
หมดเรามีธุรกิจ
ทำได้หมดตอนนี้
ฝากด้วยนะคะ Silver Gold
เราเป็นนักธุรกิจสาว
อ่า
เอออ่ะ
โอเค
มา มาที่เกรซกันบ้างดีกว่า
พี่เกรซฮะเรามาซื้อทองกันดีกว่า
เจ๊กุ้งเจ๊กุ้ง
มีคนบอกว่ามีคนทักตั้งแต่เดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยสองไมค์เลยเหรอ
ว่าไง เอ๊ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ดัง
มีคนทักบอกว่าคุณผอมลงหรือเปล่า
โอเค
คุณดูแบบลีน Firm ขึ้นไปทำอะไรมา
ก็ดูแลตัวเองเหมือนที่เคยเป็นมา
นี่
แต่ว่าเราก็ต้องสม่ำเสมอนิดนึง
อืม
อ่าไม่ได้
แต่วันนี้
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม
วันนี้มาในลุคแบบว่ามีหนวดมีเคราในหัวเหรอหรือยังไง
ในหัว
เอ่อก็มีงานบางงานที่ต้องมีก็เลยแบบ
หรอ
อ่าเรียกพี่เกดว่าท่านหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ เรียกพี่ว่าท่าน
ท่าน
ท่าน
ใช่ใช่
คือตัวเองนี่เหรอ
ใช่ครับก็เลยต้องมีนิดหน่อยอ่า
อ่า
แต่ไม่บอกหรอกว่างานอะไร
รอติดตามกันว่าเป็นงานแบบไหนยังไงทำไมถึงต้องมีหนวดมีเครานะคะ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ใช่ก็รอติดตามนะฮะ
เห็นแล้วจักรจี้จักรจี้จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
มีคนไม่อยากมีคนให้จักรจี้หรือเปล่า
ย เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะจูโดจูโด
อุ้ยยูโร
ครับ
อะไรอะครับครับ
เออ
ตอนนี้อินกับการทำอะไรเป็นพิเศษคะ
ผมเหรอฮะ
วิ่ง
ใช่
ฟุตบอล
ก็จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้ละครยังไม่เปิดใช่ไหมก็รอปีหน้าเราจะได้พร้อมกับการทำงานเรื่องใหม่
นี่
ใช่ใช่
แต่ก่อนก่อนหน้านี้เห็นมาทำผมสีอ่ะ
ใช่ก็
ใช่ใช่ใช่
ที่ทำผมสีคนจะมาถามว่าทำไมอ่ะไปทำงานอะไรถึงต้องผมสีนี้เหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าก็เพราะไม่มีงานไง <laughs> ก็เลยอยากสนุกก็เลยลองทำดูเออใช่
อันนั้นเป็นการกัดผมครั้งแรกเลยไหมคะ
ก็สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ครั้งแรกครั้งแรกใช่ใช่
อันนั้นเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม แล้วทำไมทำกลับอะคะ
ก็เพราะมีงานกลับมาแล้วไงก็เลย
เพราะมีงาน
ทำกลับ
เออมาพร้อมหนวดเคราด้วยนะ
ใช่ลุคใหม่ new look new energy อ่า
อุ๊ยมันด้วยกัน
อุ๊ย นอตอเดี๋ยวจริงๆคำคำถามเนี้ยน่าจะเป็นคำถามของสายฝนนะ
รอดแล้ว
อยากจะไปดอยกันอีกเหรอคะ
เราจะไปนอนกันอีกแล้ว
ครับ
อ่ะร้านทองเจ๊กุ้งสิตอนนี้สี่หมื่นห้าแล้วนะทองรูปพรรณกำลังจ่ายแล้วนะ
เอาจริงๆก็คือไม่รู้จริงว่าตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่แต่แบบว่าคนจะมักจะถามเสมอว่าพี่เกรทจะซื้อทองเมื่อไหร่ดีซื้อเมื่อพร้อมครับซื้อตอนนี้เลยก็ดีฮะเพราะในอนาคตขึ้นแน่นอน
เออ
เออแล้วซื้อร้านไหนเลยครับ
ซื้อร้านเจ๊กุ้งดิเออ
แล้วซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นลูกสะใภ้เจ๊กุ้ง
ไม่ต้องซื้อทองก็เป็นได้เอาจริงๆอะ
อ้าไม่ต้องซื้อทองก็เป็นได้
อ่า
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เราก็ถามลึกนะ
เราต้องทำยังไง
ไอ้อะไรถามลึก
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างค่ะเออ
ไปถามข้างหลังนู่น เป็นเรื่องเดียวที่ฉันจะไม่ให้เธอขยี้
เออ
เอออ่ะอ่ะอ่ะพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวกลับมาอีก
อ่ารู้รู้เดี๋ยวก็แวะมาใหม่อยู่ดี
เดี๋ยวกลับมาอีกนะคะอ่ะ
ขอบคุณครับทุกคนครับ
ครับ
ทางทีมงานบอกว่าให้กระเถิบไป
ไปไป หัวแถวก่อน
ไปหัวแถวก่อนเดี๋ยวมาหาพี่เบลล่า
เดี๋ยวมาไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารักทุกคนรักทุกคนมากันที่คุณแม่หัวแถวกันดีกว่า
เดี๋ยว คุณแม่ครับ
นักเรียนหัวแถวนะคะคุณแม่แพทริเซีย
คุณแม เสร็จเร็วมาก
เซ็นเร็วเวอร์แล้วแล้วลายเซ็นไม่ได้ว่าสั้นนะ
ใช่
ยาวและมีหัวใจด้วย
ได้เปรียบค่ะเริ่มก่อน
เออ
ใช่
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะแพท
เจ็ดแล้วค่ะจะแปดแล้ว
เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่เฉลยเพศน้องคนที่สองใช่ไหม
ใช่ให้ทุกคนทายเอาค่ะ
เออทายว่าไง คิดว่าลูกสาวหรือลูกชายคะ เพราะ แม่สวยมากเห็นไหมมีแต่คนบอกมีแต่คน
สวยมาก
วันนี้แต่งตัวจัดเต็มเพราะว่ารู้ว่าจะได้เจอน้องๆที่แบบออร่าเปล่งปลั่งอย่างนี้เราก็สู้ตาย
ไทย เออ คนไทยว่าเป็นลูกสาวเยอะนะเพราะคุณแม่สวย
รอลุ้นกันค่ะเร็วๆนี้แล้วมกรามกรารู้แน่ค่ะ
มกรานะใครที่ดูหนึ่งในร้อยเขาจะมีแบบวิธีแบบว่า
ใช่
ดูเพศลูกอ่ามีแบบผมลื่นผมสะดือใช่ไหมคะ
อ่า ผมสะดือ
แล้วน้องเอลิเซียเป็นยังไงบ้างเตรียมเลี้ยงน้องขนาดไหน
อุ้ยนางโตเร็วค่ะคือพอมีลูกเรารู้สึกแบบเออความรักเราให้เขาเต็มร้อยเกินร้อย
แล้วน่ารัก
น่ารักตอนแรกวันนี้จะพามาแต่ก็กลัวตื่นคนนิดนึง
น่ารักมาก
อ๋อ
ไว้ไว้สักงานนะคะอยากจะให้มาเจอแฟนๆเออปี
ปีหน้าปีหน้า
นะ
หน้าน่าจะเริ่มรู้เรื่องใช่ค่ะ
กี่ขวบแล้วคะเอลิเซีย
ตอนนี้หนึ่งขวบกับห้าเดือนค่ะ
ไวเนาะ
จริงเร็วมากเลยอ่ะ
โรงเรียนโทรตามแล้วด้วย
ฮะ
ใช่บอกว่าเออมกราเอลิเซียมาเรียนนะบอกฮะเดี๋ยวนี้เรียนกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือถ้า
คือสองขวบก็คือโรงเรียน
มกราก็คือหนึ่งขวบกับ
ครับ
เก้าเดือนเออใช่หนึ่งขวบเจ็ด
เจ็ดเดือน เจ็ด
เรียน
เดือน
เดือนเรียนแล้วเหรอหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนกำลังมา
แล้วเหรอ เรายัง ยังกินยังอะไรอยู่เลยยังคลานอยู่เลย
ไม่ได้
เออไวมาก
แต่เขา โตเร็วค่ะเหมือนเด็กเดี๋ยวนี้เขารับรู้อะไรเยอะแล้วก็เยอะมากๆอยู่กับลูกอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วเขาก็รู้เรื่อง
อ่า
แล้วเขาดูเป็นคนแบบออกคนนะเขาดูแบบไม่กลัวคนเท่าไหร่ไหม
อุ้ยแต่ว่าถ้าคนแปลกหน้าก็จะแบบดมนิด
เข้ากันได้
นิดนึงแต่ถ้าสนิทปุ๊บคือเต้นรักเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวปีหน้าให้น้องมา
เออ
ปีหน้าจะ
เต้น
train น้อง
เดี๋ยวให้แพททักทายแฟนๆที่ดูไลฟ์ทาง ซี เอส สาม Thailand อยู่ตอนนี้แล้วทายกันเข้ามานะคะ
สวัสดี
ว่าลูกสาวหรือลูกชายคุณแม่สวยข่นาดนี้
ใช
ก็คิดถึงแฟนๆค่ะรู้สึกนานมากที่หายไปจากงานช่องแล้วก็หายไปจากเขาเรียกว่าอะไรจอด้วยซ้ำก็ดีใจแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะมีมาให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ
อ่ายินดีครับอ่าขอบคุณคร
ขอบคุณคุณแม่ด้วัยนะคะ
บ
และเรามาที่